ชายคนหนึ่งยกหินขึ้นและทุบที่รูปปั้นอย่างแรง วินาทีถัดมาปากถ้ำก็พุ่งออกมาด้วยทรายสีเหลืองจำนวนมาก เพื่อนร่วมทีมเห็นเช่นนั้นก็ทันทีที่รู้สึกบางอย่าง แล้วก็ตักหินขึ้นมาตีรูปปั้นอย่างเต็มที่ เมื่อรูปปั้นรอบๆถูกนำลงทีละชิ้น พวกเขาหันไปมองท้องฟ้าด้วยความหวาดกลัว และพบว่าเสาหินเมื่อหลายร้อยปีก่อน เริ่มขยับขึ้นมา และกำลังรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว เมื่อการสั่นสะเทือนจากการที่เสาหินสัมผัสกัน พื้นดินใต้เท้าของพวกเขาก็หายไปทันที และพวกเขาก็ตกลงไปในหลุมด้านล่าง เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง พบว่ามาถึงปราสาททองคำในตำนาน แต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะฟื้นตัว บันไดใต้เท้าก็เริ่มหดตัวเข้าไปอย่างรวดเร็ว พวกเขาเห็นดังนั้นก็เริ่มตื่นตระหนกทันที เริ่มวิ่งลงไปโดยไม่คิดถึงอะไรทั้งนั้น แต่ความเร็วของบันไดที่หดตัวลงนั้นเร็วเกินไป ในที่สุดพวกเขาก็ตกลงไป โชคดีที่พื้นดินมีน้ำขังอยู่เล็กน้อย ทำให้พวกเขารอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด หลังจากนั้นพวกเขาก็ใช้ทิศทางของกระแสน้ำสำเร็จในการค้นพบถ้ำโบราณลึกลับแห่งหนึ่ง แต่เมื่อพวกเขาก้าวเข้าไปในถ้ำในทันที แล้วก็ตะลึงงันไปกับภาพตรงหน้า เพราะข้างในนั้นไม่เพียงแต่มีของโบราณมากมายนับไม่ถ้วน แต่ยังมีทองคำและเครื่องประดับเพชรพลอยกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นอีกด้วย แต่คนชราข้างๆกลับไม่สนใจสิ่งเหล่านี้เลย จากนั้นก็มาถึงประตูบานใหญ่ที่เต็มไปด้วยฝุ่น แล้วเขาก็หยิบลูกแก้วคริสตัลออกมา และตามตำนานเล่าขาน ลูกแก้วคริสตัลในมือของคนชรา มันคือลูกกุญแจที่นำไปสู่ปราสาททองคำโบราณ จากนั้นชายคนนั้นมองดูร่องรอยบนประตูใหญ่ และเขาก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจึงยกลูกแก้วคริสตัลขึ้นเหนือศีรษะอย่างช้าๆ แต่ในวินาทีถัดไป ประตูเริ่มเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ ไม่กี่วินาทีต่อมาทางลับก็ปรากฏขึ้น จากนั้นพวกเขาก็เดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง แต่ฉากภายในทำให้พวกเขาถึงกับฝันไม่ถึง เห็นแสงทองสุกสว่างอยู่รอบด้าน แม้แต่กำแพงก็สร้างจากอิฐทองคำ และรอบๆยังมีรูปปั้นคริสตัลตั้งอยู่หลายองค์ แต่พวกเขาดูเหมือนจะพบอะไรบางอย่าง จึงเดินไปยังรูปปั้นองค์หนึ่ง เห็นเพียงแค่รูปปั้นนี้ขาดหายไปบางส่วน เพื่อนร่วมทางเห็นดังนั้น จึงยกลูกแก้วคริสตัลขึ้นมาอีกครั้ง แต่แล้วอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นอย่างกะทันหัน